อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ท่านผู้ชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม แต่ถ้าอดใจไม่ไหวก็คลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีสหายสายลงทุนทุกคน พบกันเช่นเคยกับผม จานบัสทัศนะเซียน มาพร้อมกับการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยนะครับ เพื่อนครับ เมื่อคืนนี้อาจารย์ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเพื่อนนะ ไม่แน่ใจนะว่าใครได้หรือไม่ได้ยังไงนะแต่จานเนี่ยติดลบอีกแล้วนะเมื่อคืนเนี่ย ก็ทัศนะที่ให้ไปเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันนะเพื่อนนะ สำหรับใครที่ได้กำไรเนี่ยจานก็ดีใจด้วยจริงๆนะเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเยี่ยมไปเลยนะไม่ง่ายนะเมื่อคืนเนี่ย ส่วนสำหรับใครที่เล่นตามจานแล้วโดนโต๊ะกินไปเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาเอาใหม่กันนะเพื่อนนะขอแก้ตัวนะเพื่อนนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเหมือนเดิมนะ ใครที่ยังไม่มีทุนที่จะเอาไปต่อยอดคืนนี้เนี่ยจานก็มีเจ้าตัวนี้มาแนะนำกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะเป็นตัว Tiger Fortune นะพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะเพื่อนนะ มาลุ้นกันว่าเนี่ยเราจะทำทุนทำกำไรได้สักกี่บาทกันนะเพื่อนๆนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะว่าจะได้หรือจะโดนนะเพื่อนๆนะ ไปกันเลย ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย งบหายกำไรหดอีกแล้วนะเพื่อนนะเหลือแค่100 กว่าบาทนะเพื่อนนะเอามาทำทุนกันต่อนะได้ไม่ได้มา วัดดวงกันหน่อยเลยดีกว่านะ เฮ้ยคลิกแรกเพื่อนๆโอ้โหติดวายแล้ว โอ้โหเยโดคูณ10เลยนะเพื่อนนะ โอ้โห เฮ้ยเอาดิถ้าอย่างงี้ น่าจะมาเร็วเคลมเร็วนะเพื่อนนะแบบนี้นะเปิดมาที่เบ็ดละ2 บาทนะโอ้โหจัดไป280กันแล้วนะเพื่อนนะ สวยๆนะ มี ทุนเล่นแบบนี้ก็ปรับเบ็ดสิครับ นะต่อเลยต่อเลยไม่รอช้านะเพื่อนนะ ติดดีแบบนี้จะติดอีกต่อไหมนะเพื่อนนะ โอ้โห เฮ้ย ให้ไหวโอ้โหโอ้โหช็อตเดิมอีกแล้วโอ้โห วายชุดใหญ่กับคูณ10นะเพื่อนนะยังไงฮะ ช็อตนี้ตกลงไปที่ โอ้โห เฮ้ยเอาจริงไหมเนี่ย คูณอะไรมาวะเนี่ยโอ้โห Tiger Fortune โอ้โหบวกอีก 4,600 เป็น 5,000 กว่าบาทแล้วนะเพื่อนนะโอ้โห ยังไม่ทันได้พูดอะไรเยอะแยะเลยนะวันนี้นะ โอเคได้ทุนละ นะเพื่อนนะก็ ไม่รอช้านะ สำหรับใครที่อยากจะทำกำไรรวดเร็วแบบฉับไวทันใจแบบนี้นะเพื่อนๆนะ โอ้ตื่นเต้นจนลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะก็สามารถคลิกมาสมัครเล่นเกมกันได้ตามลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี่เลยนะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟันธงกันต่อเลยนะเพื่อนนะ ไป อ่ะหลังจากที่ทำทุนกันมาจนพึงพอใจแล้วนะทุกคนนะเราก็มาดูกันต่อนะสำหรับทีเด็ดเซียนบอลประจำวันนี้วันพุธที่10สิงหาคม2565จารย์ก็ได้คัดทีเด็ดที่ขาดไว้ให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเคยนะครับ แต่เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟันธงกันว่าจะมีทีเด็ดเผ็ดมันตัวไหนกันบ้างเนี่ยเราไปดูผลประกอบการของเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับ ไป คู่แรกวิกตอเรียพิลเซนเปิดบ้านเฉือนชนะเชริฟตีราสโปไปได้2-1 คู่นี้จะให้ต่อวิกตอเรียพิลเซนที่ราคา1ลูกสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็วัดวากันไปไม่มีใครได้ใครเสียนะครับ คู่ที่2ดินาโมซาเกร็บเปิดบ้านเอาชนะลูโดโกเรตไปได้4-2 คู่นี้จะให้ต่อดินาโมซาเกร็บที่ราคาลูกครึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปนะครับ คู่ที่3เฟเรนซ์วารอสเปิดบ้านพ่ายคารังให้กับคาราบักไป1-3 คู่นี้จะให้ต่อเฟเรนซ์วารอสที่ราคาปปสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็โดนโต๊ะรับประทานกันไปนะครับ และคู่ที่4 PSV Eindhoven เปิดบ้านเสมอกับ RS Monaco ไป2-2 คู่นี้จะให้ต่อ PSV Eindhoven ที่ราคาปปสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็โดนโต๊ะรับประทานไป1มุมนะครับ สรุปผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เจ้าไป1ตัวเข้าไป1ตัวแล้วก็ตายไปถึง2ตัวเลยนะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่าติดลบไปอีกแล้วนะเมื่อคืนนะ สำหรับใครที่ยังได้กำไรเนี่ยจานต้องขอชื่นชมว่ายอดเยี่ยมมากๆนะเมื่อคืนนี้ไม่ง่ายจริงๆนะยินดีด้วยนะเพื่อนๆนะ แต่สำหรับใครที่ขาดทุนไปเนี่ยวันนี้เรามาแก้ตัวกันใหม่นะเพื่อนๆนะขอเอาใหม่นะเพื่อนนะ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปฟันธงชี้เป้าทีเด็ดประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะว่าจะมีตัวไหนกันบ้างเราไปดูกันเลย คู่แรกเป็นศึกสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีก FC ลูเซิร์นทีมอันดับ 6 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Grasshopper ทีมอันดับ 3 ของตารางคู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนเที่ยงคืนตรงพอดี หรือราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทาง FC ลูเซิร์นเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะ ส่วนในราคาสูงต่ำที่เปิดมาเนี่ยอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3และตอนนี้ก็ไหลไปเป็น3ลูกแล้วนะเพื่อนๆนะ เกมนี้เนี่ยจานมองว่าสกอร์ต่ำน่าสนใจนะ คือหน้าบอลเนี่ยก็น่าเล่นอยู่นะเพียงแต่ว่าอาจารย์มองว่าด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันด้วยศักยภาพและลูเซิร์นเนี่ยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านอยู่แล้วเกมนี้เนี่ยโอกาสที่จะออกหน้าเสมอเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะจานก็เลยคิดว่ามันตึงไปหน่อยนะจานมองว่าสกอร์ต่ำน่าสนใจกว่าเกมนี้จานมองว่าทั้งคู่เนี่ย กินกันไม่ลงนะหรือถ้ากินกันลงก็คือเฉือนกันจริงๆอ่ะแต่มั่นใจว่ายิงไม่ถึง3ลูกแน่นอนนะเพื่อนนะ อย่างมากเนี่ยก็ไม่เกิน2ลูกแน่นอน จานมั่นใจมากๆเลยนะว่าคู่นี้ออกต่ำแน่นอนนะเพื่อนนะจานขอฟันธงเลยนะ อยู่สกอร์ต่ำทำกำไร คู่ที่2เป็นศึกคาราบาวคัพอังกฤษ แบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมจ่าฝูงจากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพดิวิชั่น2ของอังกฤษจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาร์ตลีพูลยูไนเต็ดทีมอันดับ 20 ของตารางจากศึกลีก2ดิวิชั่น4ของอังกฤษ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอน 1:45 น.เรทราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะ ส่วนราคาสูงต่ำที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่3ลูกนะเพื่อนนะ คู่นี้เนี่ยสกอร์สูงก็น่าสนใจนะแต่จานมองว่าหน้าบอลยังน่าเล่นมากกว่านะ เกมนี้เนี่ยแบล็กเบิร์นโรเวอร์เป็นต่อฮาร์ลีพูลทีมเยือน ทุกขุมกำลังเลยนะเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของทีมหรือความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านด้วยนะ บอลคู่นี้เนี่ยห่างชั้นกันมากพอตัวเลยทีเดียวนะถึง2ดิวิชั่นนะเกมนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นบอลถ้วยและถึงแม้ว่าเจ้าบ้านอาจจะส่งผู้เล่นสำรองลงเนี่ยแต่ศักยภาพของพวกเขาก็ยังเหนือกว่ามากเลยทีเดียวนะเพื่อนนะเกมนี้เจ้าบ้านต่อมาแค่ลูกครึ่งเนี่ยจานมองว่าถ้าสกอร์แรกมาเร็วนะ เกมนี้มีไหลกระจายแน่นอนนะแต่จานว่าถึงจะไม่ยิงเร็วเนี่ยเกมนี้บทไปบทมาเนี่ยมียิงขาดอย่างน้อย2ลูกแน่นอนนะเพื่อนนะจานมั่นใจมากๆและขอฟันธงนะเพื่อนนะ ต่อแบล็กเบิร์นเชิญรับตังค์ คู่ที่3ก็เป็นศึกคาราบาวคัพอังกฤษเช่นกันนะมิดเดิลสโบรทีมอันดับ 20 ของตารางจากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพดิวิชั่น2ของอังกฤษจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์นสลีย์ทีมอันดับ 13 ของตารางจากศึกลีกวันดิวิชั่น3ของอังกฤษนะ คู่นี้ก็เตะกันตอน 1:45 เหมือนกัน เรทราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางมิดเดิลสโบรเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยไหลลงจาก3ลูกเนี่ยเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะเพื่อนนะ คู่นี้เนี่ยจานมองว่าสกอร์ต่ำก็น่าสนใจนะ แต่จานมองว่าหน้าบอลก็ยังน่าเล่นมากกว่านะเพื่อนๆนะ เกมนี้เนี่ยจานมองว่าเจ้าบ้านมิดเดิลสโบรเนี่ยเป็นต่อมากพอตัวเลยทีเดียวนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยก็จริงนะ แต่ศักยภาพของบาร์นสลีย์กับมิดเดิลเนี่ยต้องบอกว่าห่างชั้นกันมากเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะมิดเดิลปีนี้ก็เสริมทัพได้น่ากลัวเช่นกันนะ แล้วเกมนี้ได้เฝ้ารังด้วยนี่ จานมั่นใจมากๆเลยว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะได้แน่นอนนะ ส่วนจะชนะขาดไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันสักหน่อยนะ แต่จานมั่นใจเลยว่าบทไปบทมาเนี่ยเกมนี้มียิงกันขาดแน่นอนนะเพื่อนนะ เกมนี้จานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ ต่อมิดเดิลสโบรโชว์กำไร และคู่ที่ 4 เป็นศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพ เกมนี้เป็นบอลถ้วยใหญ่นะ แชมป์เก่าจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย จะเจอกับแชมป์เก่าจากศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะเรอัลมาดริดกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะเพื่อนๆนะ เกมนี้เนี่ยจะเตะกันที่สนามกลางที่เฮลซิงกิโอลิมปิกสเตเดียมประเทศฟินแลนด์นะเพื่อนนะ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนตี 2ตรงพอดี เดี๋ยวราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางเรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 และตอนนี้ก็อาจจะไหลไปเป็น 3 ลูกได้ด้วยนะเพื่อนนะ คู่นี้เนี่ยอาจารย์มองว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่มีศักยภาพเหนือกว่าแฟรงก์เฟิร์ตทุกกระบวนท่าเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของทีมหรือว่าประสบการณ์ในการเล่นบอลยุโรปนะเพื่อนนะ เกมนี้เนี่ยมาดริดเป็นต่อทุกอย่างเลย และอาจารย์มั่นใจเลยว่าเกมนี้มาดริดชนะแน่นอนนะ คือจะชนะขาดไหมเนี่ยอาจจะต้องมาลุ้นกันนิดนึงนะ แต่อาจารย์มั่นใจเลยว่าเรอัลมาดริดเก่งในการเล่นบอลฉาบฉวยนะเพื่อน เกมบอลถ้วยเกมเดียวเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วนะ รู้ว่าต้องทำยังไงนะ ต่อให้ทีมเยือนมาตั้งรับและรออุดจนถึงยิงจุดโทษเนี่ย แต่จานมองว่าเจอของจริงเข้าไปอ่ะยังไงก็เอาไม่อยู่นะ และถ้าโดนลูกแรกเนี่ยลูกที่2ลูกที่3เนี่ยตามมาแน่นอนนะเพื่อนนะ จานมั่นใจและขอฟันธงนะ เรอัลมาดริด พิชิตกำไร เอาละครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการชี้เป้าฟันธงทีเด็ดประจำวันให้เพื่อนๆเนี่ยได้เอาไปลงทุนกันเหมือนเดิมนะครับ และเช่นเคยนะเพื่อนๆนะ วันนี้เนี่ยจานบอกเลยนะว่าจานต้องขอแก้ตัวอีกครั้งนะเพื่อนนะ มาลุ้นกันด้วยกันนะว่าคืนนี้เนี่ยจะเข้าเต็มหรือเปล่าหรือจะโดนโต้เนี่ยเอาตังเราไปนะเพื่อนนะ แต่จานมั่นใจนะวันนี้เราต้องได้แน่นอนนะเพื่อนนะยังไงเนี่ยสุดท้ายนี้จานก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันไปทุกๆบินเลยเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล